ก็คือมันก็ซื้อรถให้เขาไง
ใช่ซื้อรถให้ตังค์เดือนละหมื่นเดือนละ30,000
เจอเมื่อกี้เอจะเข้าผมเดินสวนกับมัน
L ตัว
แอนฝากด้วย
กลางวิ่งกลับเชื่อมมั้ง
ในเอเข้าอีกตัว
ระวัง
ไอ้เชี่ยกูยิงได้ไงวะ
ระวังนะ อย่าไปหลอกเขานะ
หลังเออีกตัวนะ
กลางเงียบ
หลังเอมีอีกเปล่าวะ มีตัวนึง
พี่รอช่วยเพื่อนเลยพี่ดูกลางให้
โอ้ยหลังเอเมนประตู
มันอยู่
สวยพี่บอส
มันอยู่หลังเอหมดเลยเฮีย
แอนเราเตรียมตัวโดนโถมได้เลยมันโถมเอไปแล้ว
อืม
พี่บอสกูวิ่งแล้ว
มีคนดูกลาง
ดูให้อยู่
โอเค
บอกเขาวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย
แอนยาวแอน
กลางกลางตัว
ผมว่าตัวหนึ่ง ไปเปิดมาละ
หลังเอมี
ยาวตายหนึ่ง
เอมี
เชื่อมมี
มีตัวนั้นนะพี่ดูให้มีตัว
อ๋อพี่บอสดีกว่าไอ้ห่าตกใจหมด
เอมีตัว
เชื่อมมีนะ
ใช่เชื่อมมี
มันยิงกันอยู่ไหนวะแม่ง ไม่ได้เอ้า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 พี่บอส
มันไม่ไปไหนเลย
หลังเอหลังเอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์หลังห้องหลังเนี้ย ไม่เชื่อไอ้โดนกูอีก
ไม่เชื่อมแล้ว
ยาวมาโล่งแล้วพี่
กลับบ้านมั้ง
ตัวหลังเอตัวนั้น
กลับบ้านกลับบ้าน ไม่กลับว่ะโทษทีพี่ พูดผิด
ฟุกมานัดนะฟุกพี่ล็อกหลังให้อยู่
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
อ้อมอ้อมหลังอยู่เนี่ย
เสี่ยวมันขึ้นเอลว่ะแม่ง
ไปเชื่อม
น่าเจอ วิ่งเชื่อมตัวออกกลาง น่าจะ
เอ้าเหี้ยลั่น
น่าจะออกกลางน่าจะอยู่ห้องกลางวะ เสียงมันวิ่งไปเชื่อมตัว ขึ้นห้องไม้เกมเกมดักห้องไม้
เจ็บเจ็บ เจ็บมากเจ็บมาก
อีกตัวนึงไม่รู้
เวลาจะหมดแล้ว
เอล ประตูเอล
เวลาหมดแล้ว
แต่ละสี่มา
ฟุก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 วิ่งเลยฟุก อยู่เอเอ้ยอยู่บีฟุกอยู่บี โอ้แล้ว กูอ้อมเข้าไป
หมดเวลาแล้ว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 
หนีไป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 
อืม
แต่นั้นสี่มากูลืมเลย กูอย่าเพิ่งตายนะ
เดี๋ยว22
สอง 21
20
คอมผมไม่ได้ช้าเหมือนคุณนะ
29 28 27 26 25 24 3 2 11 10 9 8 7 6 5 4
14แล้ว
เพื่อจะฟังเสียงไอ้หนุ่ม
3 2 1 0
ถ้าคุณมีเปเล่ คุณมีเปเล่เขียวอ่ะผมไม่มี
ผมก็ไม่มีครับ
เปเล่ เปเล่เขียวต้องยศอะไรวะสองสองดาวเหรอ
สองดาวใช่
สองขีดครับ
พี่เกมมาฟังไม่คือสองดาวหน่อยอยากได้เปเล่เขียว
Mission success.
ส่งตังมา
เนี่ยเกมรอขึ้นสามดาวนะ
คุณได้ใช้โปรโมชั่นหมดแล้ว
รอขึ้นสามดาวนะ
อยาก ไปอีกวันหนึ่ง
นุกยังไม่ได้ใช้โปรโมชั่นอะไรเลยเกม
แป๊บนึงแม่
แอนก่อนแอนก่อนไม่ได้
นุกขอ
แอนปั๊มไปแล้ว
นุกขอแค่ล้านเดียวนะ
ร้านเดียวก็วันหนึ่งอะเหมือนแอนแหละแต่แอนมันประมาณไม่เต็มวันอะ
แอ นเอาพอยต์แอนไม่ได้เอายศ
แอนประมาณกี่ชั่วโมงวะยี่ไม่ถึง20อะ เกือบเกือบ
เดี๋ยวแอนให้ห้าเดี๋ยวแอนให้50รอบเนี้ย
แอนยาวสุด
ขอพอยต์พอยต์ล้านหนึ่ง
ควรดีใจใช่ไหม โอ้ล้านหนึ่ง ขอร้อยขอ200ได้ป่ะล่ะมันต้องปั๊มวันหนึ่งอะ
เอาเอาเอาปั๊มเอาปั๊มแบบวันเนี้ย
24 ชั่วโมง
พี่ปั๊มมันยังไงบ้างวะพี่ปั๊มไม่กี่ชั่วโมงวะวันเนี้ย600,000นะ
ตั้งแต่ประมาณ
มีนะหลังเอมี
ตี 3อะที่เบียร์บอดเข้าไปอะ
ตีสามถึง
ถึงประมาณถึงประมาณบ่าย 3บ่าย 4
โอ้นานแล้วนะ
รัวเหรอเพื่อน แอนฝากแบบพี่เต่าเต้ยแป๊บนึง ที่มันตอบยังไงวะทับ W ปะ กดทีปะ
ปฏิทับทับอา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ
Headshot.
พี่กลับหลังเอ
ไม่มีทางเอกปล่อยเลย
เสียงเชื่อม เชื่อมตัว ตัวท้ายเชื่อม
เอาสัก50ไปเผื่อได้
ได้เลย
ได้กดมันคืนไงมันกดเราตั้ง2วินเลยนะเว้ยมันชนะเรา2ตาเมื่อกี้
ใช่เลย
เออ
ก็คุณลุกมาช้าไง
เนี่ยเมื่อกี้คอมพี่แบบโหดสุด50%
พี่ไม่ได้ยิงนะฟุกมันยิงนะฟุกมันยิงไปแล้ว มันเอาซีไฟมาเซ็ต
L เต็มเลยเกม
ปล่อยเลยพี่ผมอีกครั้ง
ระวังยาวแอน
อยู่ห้องยาวแหละ
ยาวยาวมีตัวเดียวปืนไกล
ก็เหลือตัวเดียว
อ้าวเหรอยาวดิ เจ็บเจ็บเจ็บหน้าประตูยาวหน้าประตูยาวหน้าประตูยาวนี่หน้าประตูยาวทางออก เจ็บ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 ในห้องในห้องแอนเจอ
มีดฟันเลย
โอ้ยเหี้ย กูไม่น่าเลย ฟุกกัดดิฟุก
เมื่อกี้แอนเอามีดฟัน
ไป50นี่ เหลือ
วิ่งไปตายสอง
เอาเมื่อกี้เอามีดฟันอยู่
Okay, let's go.
ถ้าฟันได้เมื่อกี้นี่บอกเลยโคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
กูอยู่มา5 win กูยังไม่ได้ยิงสักคิวเลย
อะไรพี่เกม ทำไมทำงั้นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลังเอมี
อุ้ยอุ้ย ดีดีเดี๋ยวเขาพิมพ์ทั้งหมดด้วยอะ เขาไปยั่วอีกอะ
ยาวเงียบแอน พี่ว่า L L แหละรอบเนี้ย
แล้วไปยั่วเขาเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ยั่วเขา
ไม่พี่แค่พี่บอกว่ายิงแบบผมยิง
ห้อง L เต็มเลย
โอ้โหเหี้ยเอกมาก
ไปไหน
หลังเอห้องหลังเอสองตัวอยู่เชื่อมตัวแล้วก็หน้าเชื่อม
กูไม่แจ้งอ่ะพี่เก ต้องให้ถามมางอนแล้วแม่ง ยาวเงียบจัดเลย
พี่บอสพี่บอส มีนะที่ โตะมีอยู่เชื่อม
โอ้โหกระสุนหมด
กลางกี่ตัวแอน
ตัว
ฟุกฟุกวิ่งดิฟุกวิ่งดิฟุกวิ่งหาดิ
เมื่อกี้แอนโดนตัวเดียว
ฟุกวิ่งเชื่อมแม่งเลย เฮ้ยเขาบอกให้วิ่งอ่ะใส่ลงใส่หน้าแม่ง
เฮ้ย
ปิดไม่ลงนะระวังปิดไม่ลง
มาบีปะวะ เกี่ยวมาบีวะ
อยู่กลางตัว
ฟุกฟุกปล่อยฟุกปล่อยฟุกปล่อยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ฟุกหลังมาฟุก ใช่ป่ะฟุกกูหลอนเสียง กูดูสองคน
L
เสียงแอล
L L โดด
L หู L เต็ม
โอ้มาเข้าบีแล้ว
เข้าบีหมดเลย เข้าบีสองสามตัว
เอสอง
Bomb has been planted.
มันไม่เห็นเกมเลยวะ
แพ้แน่แพ้แน่ จริงๆเก็บหมดพี่บอสอัดฉีด
เก็บหมด20ภู20ปอไป
เก็บหมด100
เออใช่อยู่ดิ ไม่ได้นี่นะแต่คุณต้องชนะนะ เฮ้ย ตัวเดียวเกมตัวเดียว10 วิ
101ไป
คุณอดแล้วคุณอดแล้ว
ไม่ไหวหรอ
แล้วหิวตังค์นะถ้าหิวตังค์เราวิ่งไปนี่แล้ว ไหนผม ดี ไอสัตว์
อืม
มึงอยู่ไหน
<laughs>
อยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ดีไม่ว่าดี
เราหรือเขา
กลัว
เราหรือเขา
มีป่ะพี่ เอ้า
โอ้
ติดไฟใคร
พี่ไปฟุก
ขอโทษ
นั่นแหละนั่นแหละ
ปั๊มหมดแม็กด้วยไอ้เหี้ยตัวเนี้ยกลับละ เดี๋ยวตะลึงยิงศพไอ้ยตะลึงยิงไอ้เนี่ยเดี๋ยว
โอ้โห L เต็มเลย ห้อง L อะ
พี่บอสโยกไปเลยพี่
ห้อง L สองตัว
หลังเอตัว ห้องหลังเอพูดผิด
เราเหลือมากกว่า
พวกกูยิงไม่โดน
บอลต้าเจอ
ยอดตัว
ยาวท้ายยาวท้าย
ตัววิ่งแอร์มัน
ใจเย็นนะฟุก
ไม่ดันไม่ดัน อ๋อเฮียมันได้เก็บปืนขึ้นแนวขึ้นแนว
เรียบร้อยมัวแต่เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนไงเรามัวแต่เปลี่ยนปืนไง
ดีเวลามันหมดแล้วนี่
เวลาเวลาเวลา เวลาเราได้นะ
หมดแล้ว
อืม คิดว่าพี่ เกมยิงได้ไอ้เหี้ย
Blue team win. Win.
ตกไปอยู่ข้างล่างเลย